สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว ต้องมีตัวช่วยช่วงดวงตกให้ทำตามแบบนี้ คลิปนี้นะคะ มาเผยเคล็ดลับการทำตาม สาม ข้อนี้ ดวงจากที่ตกจะกลายเป็นพุ่งโดยทันทีค่ะ ก่อนอื่นเลย ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณเข้ามาให้นะคะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่ค่ะ หากท่านใดไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุดสามจุดทางด้านขวามือนะคะ เป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ หากใครที่กำลังรู้สึกว่าดวงไม่ดี ชีวิตมีปัญหา ดวงตก เจออุปสรรค ก็อย่าเพิ่งท้อแท้ใจนะคะ เพราะว่าคลิปนี้จะมีเคล็ดลับการแก้ดวงชะตาจากร้ายกลายเป็นดี หรือถ้าคนที่ดวงดีไม่มีปัญหาอะไร ก็สามารถทำตามสามข้อนี้ได้ รับรองว่าดีขึ้นทั่วหน้าแน่นอนค่ะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันเลยที่ข้อแรกนะคะ การตักบาตรเสริมดวงแก้เคล็ดค่ะ เคล็ดลับการตักบาตรเสริมดวงชะตาถือว่าเป็นขั้นตอนพื้นฐานที่ควรทำนะคะ เคล็ดลับคือให้ใส่เสื้อสีขาวหรือชุดสีสะอาด อาหารสำหรับการตักบาตรควรเป็นตักแรกหมายถึงไม่เคยมีใครได้รับประทานอาหารชุดนั้นมาก่อน จากนั้นให้ตักบาตรตามวันเกิด ถ้าวันอาทิตย์ก็ให้ตักบาตรวันอาทิตย์ ถ้าเกิดวันจันทร์ก็ตักบาตรวันจันทร์ แล้วก็ควรตักบาตรติดต่อกันสามครั้งจะดีที่สุดนะคะ มาถึงข้อสองค่ะ วิธีการทำบุญที่เปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีนะคะ การทำบุญเสริมดวงเป็นการเสริมดวงตามดวงชะตาจริงๆของแต่ละคน โดยจะต้องยึดตามหลักวันเกิดดังนี้เลยค่ะ คนเกิดวันอาทิตย์ให้ไปทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่าง เติมน้ำมันตะเกียง ถวายหลอดไฟ การถวายปัจจัยค่าไฟให้วัดค่ะ คนเกิดวันจันทร์ให้ไปทำบุญเกี่ยวกับน้ำ ถวายปัจจัยค่าน้ำ ถวายน้ำปานะ ทำบุญวัดริมน้ำนะคะ คนเกิดวันอังคารให้ไปทำบุญเกี่ยวกับการไถ่ชีวิตสัตว์ งดทานเนื้อสัตว์ ช่วยเหลือสัตว์จรจัดค่ะ หากเกิดวันพุธกลางวัน ให้ไปทำบุญเกี่ยวกับอาหารการกิน การบริจาคทุนอาหารแก่ผู้ยากไร้นะคะ หากเกิดวันพุธกลางคืน ให้ทำบุญเกี่ยวกับการช่วยเหลือคนพิการยากไร้ค่ะ คนเกิดวันพฤหัสบดีให้ทำบุญเกี่ยวกับการศึกษา หนังสืออุปกรณ์การเรียนนะคะ คนเกิดวันศุกร์ให้ทำบุญถวายผ้าไตรจีวร ผ้าห่มองค์พระประจำวันเกิดหรือพระประธานค่ะ คนเกิดวันเสาร์ให้ทำบุญตามวัดเก่าๆ หรือการช่วยเหลือคนชรายากไร้นะคะ และแล้วก็มาถึงข้อสุดท้ายคือข้อที่สามค่ะ ให้สวดมนต์เสริมพลังดวงค่ะ การสวดมนต์ถือว่าเป็นการเสริมดวงชะตาได้ดีมากๆเลยนะคะ แนะนำว่าให้หมั่นสวดมนต์บ่อยๆ ทุกวันยิ่งดี และที่สำคัญให้สวดมนต์คาถาบูชาพระประจำเกิดด้วยก็จะยิ่งเป็นการเสริมดวงที่ดีมากๆเลยล่ะค่ะ เอาล่ะค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงว่าดวงตกให้ทำตามนี้แล้วดวงจะพุ่งรุ่งขึ้นเลยนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ